อ่ะก็มาดูข้อที่สองกันต่อนะครับ ข้อที่สองเนี่ยนะครับเขาบอกว่าการทดลอง สารละลาย เอ บี ซี นะครับอย่างละสามกรัมในน้ำห้าสิบกรัมวัดอุณหภูมิที่เปลี่ยนแปลงไปปรากฏว่านะครับ อุณหภูมิเนี่ยนะครับมีการเปลี่ยนแปลงดังตารางสารนะครับมีสาร A B C นะครับ อันนี้คืออย่างละสามกรัมใช่ไหม บวกกับน้ำนะครับน้ำเนี่ยห้าสิบลูกบาศก์เซนติเมตรนะครับช่องนี้เขาเขาก็บันทึกอุณหภูมิของน้ำใช่ไหมครับ ของน้ำปรากฏว่าอุณหภูมิของน้ำทั้งสามเป็นไงครับเท่ากันไหม อย่างละยี่สิบเก้าใช่ไหมครับพอเอาไปผสมเสร็จแล้วนะครับอุณหภูมิของสารละลายนะครับมีการเปลี่ยนแปลงไหม มีการเปลี่ยนแปลงใช่ไหมครับ ตรงนี้ห้าสิบเจ็ดตรงนี้ยี่สิบเก้าตรงนี้ยี่สิบสี่ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเรามาวิเคราะห์ดูนะครับประเภทพลังงาน ประเภทพลังงาน นะครับ ตรงนี้อุณหภูมิมันเป็นยังไงครับมีการเปลี่ยนแปลงเป็นไงไปทางไหน อ่ามันร้อนขึ้นใช่ไหมครับมันสูงขึ้นแสดงว่าเป็นแบบ คายพลังงาน ตรงนี้เป็นไงครับเป็นไง เท่าเดิมใช่ไหม จากยี่สิบเก้าสารละลายก็ยี่สิบเก้าเพราะฉะนั้นเท่าเดิม เปลี่ยนแปลงไหมครับ อ่าไม่เปลี่ยนแปลง นะครับ ตรงนี้จากยี่สิบเก้าลงมาเหลือยี่สิบสี่เป็นไงครับมันลดลงแสดงว่าเป็นการ ดูดพลังงาน ใช่ไหมครับ อ่าเพราะฉะนั้นข้อกอไก่เนี่ยนะครับเขาถามว่าการละลายของสาร เอ บี ซี นะครับเป็นการเปลี่ยนแปลงพลังงานแบบใดก็ตอบไปเลยนะครับ คือกอไก่ คายพลังงาน เอ่อโทษที สาร A นะครับคายพลังงานสาร B เป็นไงครับสารละลาย B ไม่เปลี่ยนแปลงนะครับทำไมถึงไม่เปลี่ยนแปลงเพราะอะไร ฮะ อ่าก็คือแสดงว่ามันเป็นไงครับ พลังงานเราก็ต้องเปรียบเทียบทั้งสองชนิด เพราะฉะนั้นสารละลาย A นะครับเมื่อกี้เราวิเคราะห์ละจากยี่สิบเก้าไปเป็นห้าสิบเจ็ดใช่ไหมครับมันเป็นการคายพลังงานใช่ไหมครับแสดงว่า เป็นไงครับพลังงานอะไรมากกว่าพลังงานอะไร
พลังงานไฮเดรชั่น
พลังงาน ไฮเดรชัน เป็นไงครับ
มากกว่าพลังงาน
มากกว่าพลังงาน lattice ใช่ไหมครับ ไฮเดรชัน มากกว่า มากกว่า lattice ใช่ไหมครับ ส่วน สารละลายนะครับสารละลาย B นะครับอันนี้สารละลาย A สารละลาย B ปรากฏว่ายี่สิบเก้าไปเป็นยี่สิบเก้าไม่เปลี่ยนแปลง ใช่ไหมครับไม่เปลี่ยนแปลงเพราะฉะนั้นเป็นไงครับพลังงาน ไฮเดรชัน เท่ากับพลังงาน lattice พอดี นะครับส่วนสารละลาย B เอ่อโทษทีสารละลาย C จากยี่สิบเก้าลงมาเหลือยี่สิบสี่แสดงว่าเป็นการดูดพลังงานนะครับเพราะฉะนั้นพลังงานอะไรมากกว่าพลังงานอะไร
ไฮเดรชั่นน้อยกว่า
ถ้าพลังงานไฮเดรชันมันน้อยกว่าพลังงาน lattice ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นจำไว้เลยนะครับพลังงาน lattice นี่เป็นเป็นประเภทดูดหรือคายนะ พลังงาน lattice เป็นประเภทอะไร เป็นประเภท
ดู
ดูดใช่ไหม lattice จำไว้เลยนะครับเป็นประเภทดูดใช่ไหมเป็นพวกดูดส่วนไฮเดรชันนี่เป็นประเภทไหนครับคายพลังงานใช่ไหมจำไว้นะครับสร้างคายสลายดูดใช่ไหมครับสร้างคายสลายดูดทำไม lattice ถึงดูดเพราะอะไรเพราะว่ามันมีการแตกตัวเป็นไอออนใช่ไหมครับพยายามเอาให้คล่องๆนะครับนะแตกตัวเป็นไอออนที่อยู่ในสถานะแก๊สนะครับเพราะฉะนั้นข้อกอไก่เนี่ยเราก็ตอบอย่างนี้แหละนะครับว่าสารละลาย A นะครับเป็นประเภทคายสารละลาย B ไม่เปลี่ยนแปลงสารละลาย C ดูดนะครับส่วนข้อขอไข่เขาก็บอกว่าเพราะเหตุใดอุณหภูมิของสารละลาย B จึงไม่เปลี่ยนแปลงแล้วก็อธิบายตรงนี้ไปนะครับในกรอบตรงนี้นะครับว่าเป็นไงครับทำไมถึงไม่เปลี่ยนแปลงเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าพลังงานไฮเดรชันมันเป็นยังไงครับเท่ากับพลังงาน lattice นั่นเองนะครับโอเคเนาะข้อที่สอง